สวัสดีค่ะ มากินข้าวเย็นจ้ะ วันนี้ได้ก้อยขม <laughs> วันนี้ได้ก้อยขมมาเนาะก่อนนอนจ้ะวันนี้มา มาทานข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้องไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว คิดถึงเพื่อนๆเนาะมีลูกชิ้นด้วยนะฮอทดอกฮอทดอก มีฮอทดอกด้วย วันนี้มีอยากกินเนาะลาบแบบสุกเนาะก้อยก้อยขมแบบสุก แบบสุกจะแบบสุก <laughs> แบบสุกแบบสุกอร่อยจ้า ไม่ได้ไลฟ์นานไม่รู้เพื่อนๆจะเข้ามาหรือเปล่าเนาะกินข้าวเลยเด้อคำใหญ่ๆวันนี้เป็นว่าทั้งวันไม่ได้กินข้าวเหรอ
หน้าหนาวพัดมาเมื่อไหร่
โคตรเผ็ด สวัสดีทักทายจ้า วันที่ยี่สิบหกธันวา ที่ยี่สิบหกธันวา วันนี้ไม่มีฟิลเตอร์เลย ฟิลเตอร์น้อยมากเลยทานข้าวกันโหระพาโหระพา ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ ซื้อมาให้ลูกลูกไม่ทานค่ะแม่ต้องทานให้หมด
ขอบคุณ
ก้อยขมก้อยขม <laughs> ก้อยขม หน้าเซเว่น
ว่าจริง ไม่เอา
จี๊ดจี๊ด ฮอทดอกเอาไว้กินแก้เผ็ด ไปสักหน่อยนึงเนาะไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว ร้านนี้ ร้านนี้ก้อยอร่อยนะ รสชาติเหมือนคนอีสาน ข้าวกลางวัน ข้าวกลางวันรวม
อุอุอิ
ข้าวกลางวันรวมรวม ไลฟ์สดยืนยันตัวตน กินข้าวไปด้วยเนาะก่อนนอน ยังไงวันนี้ก็สวดมนต์ไม่ทันหลวงตาแล้ว สวัสดีค่ะ มากินข้าวแรงนำกันเด้อ
ฮะ มันจะสามล้าน แป๊บเดียว
ขาตั้งกล้องอันนี้ปรับต่ำได้แค่นี้ ต่ำสุดแล้วเนี่ย ข้าวกลางวัน อาบน้ำเพิ่งเสร็จ ปากไม่แดงเพราะว่าจะนอนแล้วเนาะ ว้ายสบาย
แม่ไม้แมนนิสเปิดตัวแฟนใหม่แล้วนะ
ใคร
เอิมคนเล่นกีฬาได้เหรียญทองโอลิมปิก
ใคร
ใครก็ไม่รู้
ใครชื่ออะไรนะ
เขาชื่อข้าวโพดอะไรสักอย่างเนี่ย
ใครนะ
ข้าวโพดนี่ไง
ไม่ใช่คนที่ว่าเปลี่ยนแฟนอะ
ก็ไม้แมนนี่ นี่ไงแฟนได้
ไม่รู้จัก
เนี่ยได้เหรียญทองโอลิมปิก ทีมชาติไทย
ไอ้ฝรั่งเนาะ
แฟนคว้าเหรียญทองเรียบร้อยแล้วโคตรภูมิใจครับ
ขอเหยียดขาหน่อย งอขาทั้งวัน
นายกเลี้ยงทุกอย่างจริงๆแม่
รีบกินดิลูกอย่าให้หกนะ เอาไปใกล้ๆปาก นั่งรอตั้งนานคนเยอะมาก ก็ไม่เคยซื้อไอ้ข้าวผัดกุ้งมาไม่กินก็เลิกซื้อ พี่บอมไม่กินข้าวผัดกุ้ง
อะไรอีก
พี่บอมไปเดินริมหนองลืมบอก เดี๋ยววันหลังบอกให้มันซื้อ ตัวแมลงมากิน เผ็ด บอกว่าเอาไม่เผ็ดก็เผ็ด เหรียญไม่ไปไหนเลยเพื่อนๆอยู่ที่เดิม ไม่ขยับ เหรียญไม่ขยับเลย เผ็ดมาก แสบลิ้น
งานฝรั่งต้องมาเจออะไรแบบนี้ในเมืองไทย คนตีกันต้องมาเจอฝรั่ง กำลังตีกันเลย แหลม
ว้า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เผ็ดมาก แสบปาก มะพร้าวกันดีกว่า มะพร้าวเผา มะพร้าวเผา เดี๋ยวพี่นงจะเบาะ อุ๊ย
ขาย เปลือง
พี่บัว
เน่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอะ ทำไมมันไม่มีเกล็ดหนังอะไรนะ
อืม
อะไรวะ
เก่ามากเลยนะ
น้ำอ่ะ ประมาณไหน
โอเค มะพร้าวเผาอะไรข้างในไม่มีเนื้อเลย
ผู้ขายของถูกต้องเหรอ
มะพร้าวเผาเผาเจ้านี้ไม่ดีเลย อืม เนี่ยไลฟ์สดอยู่ สองลูกแล้วนะที่เน่า จะไม่ซื้อแล้วเจ้าเนี้ย อุ้ยน้ำหยดใส่ขา อือหือ น้ำหยดใส่ขาหมดเลย มันไม่ใช่มะพร้าวอ่อนแล้วนะ แก่แก่
อุ้ยออกออกโหนกระแสเลย
ว้า ว อ่ะ อันนี้ไม่เน่าลูกที่สอง จะเอามาจิ้มทำไมเรา จิ้มไม่ได้ เดี๋ยวมันเสียรส อ่ะ เขาห้ามเอาอะไรไปโดน อืม อ่า ไม่อร่อย มะพร้าวเก่า ถึงว่ามันลดราคาใช่ไหม
แม่ให้เกมให้เกมจับเข้าคุกสองเดือนเลยนะ ให้เกมนะเนี่ย จับคุกเข้าคุกได้เลยสองเดือนทำผิดกฎอ่ะ
เดี๋ยวขอครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งทางแล้ว
สารตา
ไม่โทรหาแม่เอ๋เลย กลับมาจากโรงพยาบาลยัง
กรอบ
โอ้กินแต่หมูอ่ะ ข้าวไม่กินเลย
ข้าวแข็งเป็น โอ้โห เป็นลูกมะพร้าว
กินฮอทดอกนะลูก เดี๋ยวไม่อิ่ม
เริ่มวัยกลางคนละ
ฮอทดอกสิบไม้แถมไม้หนึ่ง
อืม แม่ดูหนังดิ
มะพร้าวเผา โอ้โห แก้วมีก็ไม่เทใส่ซะด้วยนะ มันทำไมไม่เสียบ ได้ไป ทำบุญที่วัดนครสวรรค์ เขาจ้างลิเก มารำแก้บน